สวัสดีค่ะ โค้ชหมวยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่เพจโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้เจ็ดหลักค่ะ วันนี้ค่ะโค้ชหมวยเอาความรู้ดีๆค่ะ มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะและความรู้วันนี้ค่ะที่โค้ชหมวยมาแบ่งปันทุกคนก็คือ หก วิธีคิดรวยติดเทอร์โบนะคะ และเคล็ดลับในวันนี้นะคะ คุณสามารถเอาไปใช้กับตัวคุณเอง และคุณสามารถเอาไปแบ่งปันเอาไปบอกต่อได้เลยนะคะ โค้ชหมวยยินดีที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ เพื่อให้ทุกคนรวยติดเทอร์โบมากขึ้นนั่นเองนะคะ และวันนี้ค่ะ ความรู้นี้ค่ะ ตัวโค้ชหมวยเองเลยนะคะ ก็ได้อ่านหนังสือจากคนที่ประสบความสำเร็จ และได้ลงมือทำมาอย่างต่อเนื่อง แล้วบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้โค้ชเหมยใช้มาโดยตลอดโค้ชเหมยมีรายได้หกหลักตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะทุกคนค่ะ รายได้หกหลักนี้ค่ะ จนตอนนี้อายุ สี่สิบ ปี รายได้หกหลัก บอกเลยว่าง่ายมากสบายมาก ก็เลยเอาความลับนี้ความรู้นี้ค่ะ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคน คุณจะได้เอาไปใช้เพื่อให้ตัวเองติดเทอร์โบไปเลยนะคะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เรามาเรียนรู้กันในความรู้นี้นะคะ หก วิธีคิดรวยติดเทอร์โบ โอเคนะ วิธีคิดที่หนึ่งนั่นก็คือ การที่คุณจะลงมือทำอะไร คุณจะต้องมองว่าสิ่งนั้นมันคือเรื่องที่ท้าทาย เรื่องแรกคือความท้าทายค่ะ สิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่นั้น มันคือความท้าทายให้กับคุณหรือเปล่า และสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำนั้น เป็นสิ่งที่ท้าทาย เป็นสิ่งที่คุณคิดแล้วว่ามันต้องสนุกแน่นอนเลย มันต้องมีความสุขแน่ๆเลย คุณจะเข้าใจแนวคิดของริชาร์ดแบรนสัน ท่านได้บอกไว้ว่า การที่คุณจะประสบความสำเร็จได้นั้น คุณจะต้องตั้งใจทำธุรกิจของคุณ ทำงานของคุณชิ้นนั้นค่ะ ด้วยความสนุก ทำด้วยความมัน ทำด้วยความสนุก เรื่องเงินเป็นเรื่องทีหลัง เขาใช้สิ่งนี้ค่ะ เป็นแรงขับเคลื่อนตัวเขา ซึ่งเขาก็สามารถมีธุรกิจและประสบความสำเร็จร่ำรวยอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ และเรื่องของความท้าทาย คุณอย่าล้อเล่นเชียว เพราะว่าการที่คุณลงมือทำด้วยความท้าทาย คุณจะมีความสุข คุณจะสนุกสนานอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็แบ่งปันไว้เช่นนี้เหมือนกันว่า วันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องไร้ตัวเองด้วยเป้าหมายที่ท้าทาย เรื่องที่คุณทำมันต้องท้าทายนะคะ วิธีคิดที่สองที่จะทำให้คุณรวยติดเทอร์โบ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้น คุณได้ฝึกเรื่องอะไรสำหรับตัวโค้ชเหมยเองเลย โค้ชเหมยได้ฝึกในเรื่องของการพูด ได้ฝึกในเรื่องของการเจรจาต่อรอง เพราะว่าโค้ชเหมยอยู่ในเส้นทางของนักธุรกิจ อยู่ในเส้นทางของนักค้านักขาย เป็นนักขายมาโดยตลอด อาชีพแรกที่เริ่มต้นคืออาชีพเสริมสวย เปิดร้านอาหาร เปิดร้านขายของชำ นี่คือเป็นสิ่งที่โค้ชเหมยลงมือทำแล้วมีความสุขอยู่กับอาชีพของการขายมาโดยตลอดนะคะ อาชีพที่ทำให้คนรวยคืออาชีพของการขายนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งอาชีพนี้บอกเลยว่าใครทุกคนที่ขายเป็นคนนั้นรวย โค้ชเหมย ออกมาสู่โลกของการค้าการขายเนี่ยค่ะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี ทำอาชีพมามากกว่า สิบ อาชีพ โอเคนะคะ ยี่สิบสี่ ปีมีรายได้ หก หลัก ตอนนี้อายุ สี่สิบ ปี รายได้ หก หลัก บอกเลยว่าง่ายมาก ชิลมาก และเดินหน้าสู่รายได้หลักล้าน นี่คือสิ่งที่โค้ชเหมยเป็นอยู่นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งหลายๆคนถามโค้ชเหมยว่าทำไมมีพลัง ทำไมลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง มีพลัง มี energy อยู่ตลอดเวลา ก็เพราะว่าโค้ชเหมยพัฒนาตัวเองทุกวัน พัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนเอาเคล็ดลับดีๆนี้ไปใช้นะคะ วันนี้อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ คุณจะต้องใช้ หก แนวคิดนี้ขับเคลื่อนตัวคุณนะคะ และการที่โค้ชเหมยแบ่งปันคุณนะคะว่าวันนี้สิ่งที่คุณกำลังลงมือทำ คุณได้ฝึกเรื่องอะไร โค้ชเหมยได้ฝึกในเรื่องของการพูด ได้ฝึกในการใช้ไหวพริบ ได้ฝึกในการเจรจาต่อรอง ได้ฝึกในเรื่องของการขาย ได้ฝึกในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเนี่ยค่ะ ให้พูดเก่งพูดดี เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่โค้ชเหมยเลือกคืออาชีพของการขาย เพราะว่าโค้ชเหมยรู้ว่าโค้ชเหมยจะเก่งในด้านของการพูด เก่งในด้านของการสร้างเงินสร้างรายได้ เก่งในด้านของการช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนนั่นเองค่ะ วิธีคิดที่สามนั่นก็คือ คุณจะต้องมีทักษะการขายค่ะ ทักษะการขายจะสามารถทำให้คุณรวยติดเทอร์โบ คุณลองไปดูซิว่า คนที่คุณชอบ เขาขายสินค้าแบบไหน เขาขายสินค้ายังไง ให้คุณค่ะไปก๊อปปี้ ลองทำในแบบที่เป็นฉบับของคุณ แต่เอาหลักการเอาเทคนิคจากสิ่งที่เขาเนี่ยค่ะ ออกมาแบ่งปัน เขาออกมาขาย คุณไปแกะดูสิ ว่าคนที่เขาขายเก่งๆ คนที่เขาขายเป็น เขาใช้เทคนิคอะไรบ้าง ให้คุณไปแกะรอยคนสำเร็จที่เขาขายเก่งๆดูนะคะ คุณต้องมีทักษะของการขายค่ะ แล้วคุณจะรวยติดเทอร์โบได้อย่างรวดเร็วนะคะ วิธีคิดที่สี่ ถ้าคุณอยากจะรวยติดเทอร์โบ ทักษะนี้สำคัญมากนะคะ วิธีคิดนี้สำคัญมาก การขาย คือการช่วยเหลือค่ะ การขายของคุณคือการช่วยเหลือผู้คนนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าการที่คุณขายเป็น การที่คุณขายเก่ง การที่คุณขายแล้วได้ยอด นั่นหมายถึงว่าคุณได้ผ่านกระบวนการนี้ค่ะ คุณได้ผ่านกระบวนการแนวคิดของการช่วยเหลือค่ะ ถ้าวันนี้คุณกล้าออกไปขาย ถ้าวันนี้คุณกล้านำเสนอ ถ้าวันนี้คุณกล้าแบ่งปันสินค้าที่คุณมีอยู่ในมือ สินค้าที่คุณรู้จัก ความรู้ที่คุณมีอยู่ในตัวเอง ถ้าคุณกล้าแบ่งปัน ถ้าคุณกล้าขายนั่นแหละคุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะคะถ้าอยากจะประสบความสำเร็จค่ะต้องคิดไว้เลยว่าการขายของคุณคือการช่วยเหลือผู้คนการขายของคุณผลิตภัณฑ์ของคุณมันไปช่วยเหลือเขาจริงไหม การขายของคุณมันไปช่วยเหลือผู้คนนะ ให้คิดไว้เลยว่าการที่คุณกำลังจะเดินออกจากบ้านการที่คุณจะยกหูโทรศัพท์หรือการที่คุณจะแชทกับใคร การขายคือการช่วยเหลือท่องไว้เลยสิ่งนี้จะทำให้คุณค่ะมีความสุขในการนำเสนอมีความสุขในการแบ่งปันอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ วิธีคิดที่ห้าก็คือ การปฏิเสธ คือวัคซีนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ โอเคนะคะ การปฏิเสธคือวัคซีนที่ดีที่สุดสำหรับคุณทำไมโค้ชเหมยพูดแบบนี้ ถ้าจะถามว่าในเส้นทางของการค้าการขายนะคะโค้ชเหมยก็มีอาชีพล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นการขายประกันไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจขายตรงนะคะทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยค่ะทำมาเป็นสิบปีนะคะและก็เข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตซึ่ง การที่ได้เข้าไปอยู่ในจุดนั้นแล้วคุณจะรู้เลยว่า ธุรกิจ เครือข่ายเป็นธุรกิจที่สวยงาม ธุรกิจประกันชีวิตเป็นธุรกิจแห่งการช่วยคนอย่างแท้จริงมากๆเลย สิ่งนี้โค้ชเหมยได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะก็เลยทำให้โค้ชเหมยค่ะมาเป็นครูได้ในวันนี้เพราะว่าโค้ชเหมยรู้ว่าประสบการณ์ที่โค้ชเหมยผ่านมา ในการทำประกันในการทำธุรกิจเครือข่ายในการช่วยเหลือให้คนสร้างอาชีพสร้างรายได้ มันมีคุณค่ามากแค่ไหน แต่ถามว่าก่อนที่จะสำเร็จกว่าที่จะคิดได้ในวันนี้ก่อนที่จะเข้มแข็งนาได้ในวันนี้ กว่าจะมาเป็นครูได้ในวันนี้ ไม่ต้องถามค่ะว่าหลังนี้มีกี่แผล ไม่ต้องถามว่าหลังนี้พรุนกี่แผล เพราะว่าโค้ชเหมยผ่านกระบวนการของการถูกปฏิเสธ ปฏิเสธเนี่ยค่ะ ถ้าร้อยบ้าน จะถูกปฏิเสธทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดบ้านนี่คือกฎค่าเฉลี่ยที่คุณจะต้องเข้าใจ แต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้ ไม่มีทางที่คุณจะไม่รวยโอเคนะคะไม่มีทางที่คุณจะไม่รวยถ้าคุณผ่านมันไปได้ แต่แน่นอนว่าถ้าคุณลงมือทำ ยิ่งคุณเจอคนปฏิเสธยิ่งคุณเจอคนปฏิเสธมันเหมือนกับคุณได้รับวัคซีนค่ะได้รับวัคซีนคุณจะได้รู้เลยว่าอ๋อคนนี้เขาปฏิเสธแบบนี้ดีแล้วฉันจะได้ไปพัฒนาตัวเองว่าฉันพลาดเรื่องไหน ฉันต้องปรับปรุงเรื่องไหนฉันจะต้องเรียนเพิ่มเรื่องไหน จะทำให้คุณได้เรียนรู้อย่างเร็วมากๆเลยว่าทำไมนะทำไมฉันถึงโดนปฏิเสธ ทำไมนะเขาไม่ซื้อทำไมนะเขาใช้คำที่ไม่โอเคกับฉัน คุณจะได้เรียนรู้ทุกเทคนิคเลยที่คุณเจอมา โอเคนะคะสำหรับตัวโค้ชเหมยเลยผ่านกระบวนการเหล่านี้ การปฏิเสธคือยากินที่ดีมาก คือวัคซีนที่ดีที่สุดที่มอบให้กับโค้ชเหมยทำให้โค้ชเหมยได้แข็งแรงมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะทุกคน โอเคนะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ การปฏิเสธคือวัคซีนที่ดีที่สุดให้กับคุณ ในการที่คุณจะรวยต่อรวยแบบติดเทอร์โบนะคะทุกคน วิธีคิดที่หกก็คือ วันนี้หลายๆคนอยากประสบความสำเร็จมากๆเลย ไม่ว่าจะทำธุรกิจออนไลน์ ไม่ว่าจะทำธุรกิจออฟไลน์นะคะ ตัวโค้ชเหมยผ่านมันมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์นะคะ แต่ทำมากที่สุดเลยคือออฟไลน์ โค้ชเหมยถึงบอกไงว่าโค้ชเหมยโดนปฏิเสธเนี่ยค่ะ ไม่ต้องถามว่ากี่ร้อยครั้งกี่พันครั้ง แต่อยากจะแบ่งปันทุกคนว่า ข้อนี้สำคัญมากเลย สำหรับคนที่ออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ หรือโลกออฟไลน์ ก่อนที่คุณจะขายสินค้าให้ใคร คุณขายตัวเองให้ได้ก่อน คุณขายตัวเองให้ได้ แล้วบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขายตัวเองได้แล้ว การขายตัวเองคืออะไรคะ คือการออกมาโปรโมตตัวเองผ่านโซเชียล การขายตัวเองให้เก่ง ถ้าเป็นโลกออฟไลน์ คุณไปเจอผู้คนใช่ไหมคะ ไปนำเสนอไป present ให้เก่ง ถ้าโลกออนไลน์ล่ะ คุณจะต้องออกมาอยู่หน้ากล้อง คุณจะต้องออกมานำเสนออยู่หน้ากล้อง คุณจะต้องออกมาให้คนเห็นหน้า เริ่มต้นเลยนะคะ วันนี้หน้า Facebook ของคุณ หน้าโซเชียลของคุณ คุณโพสต์บ่อยแค่ไหน คุณโพสต์บ่อยแค่ไหน คุณทำให้คนเห็นคุณบ่อยแค่ไหน คุณทำให้คนรู้จักคุณมากแค่ไหน นั่นแหละค่ะ คือการขายตัวคุณเอง แต่วันนี้หลายๆคนที่ทำไมไม่มีคนซื้อ ทำไมไม่มีคนสนใจ ทำไมไม่มีคนมาโอเคกับฉัน บอกเลยว่าให้กลับไปย้อนดูข้อนี้ว่า คุณขายตัวเองหรือยัง ออกมาให้ผู้คนเห็นหน้าหรือยัง ถ้าคุณขายตัวเองได้ โปรโมตตัวเองตลอดเวลานำเสนอโพสต์ Facebook โพสต์ Instagram โพสต์ YouTube หรืออะไรก็ตาม คุณจะโพสต์อะไรก็ตามแต่ตามช่องทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งช่องทางนั้นคนจะเห็นคุณเร็วมาก แต่วันนี้กลับไปถามตัวเอง ว่าคุณได้ทำหรือเปล่า หรือปีที่ผ่านมายังไม่เคยอัพเลย สามเดือนที่ผ่านมายังไม่เคยอัพเลย สองเดือนที่ผ่านมายังไม่เคยอัพเลย หนึ่งเดือนที่ผ่านมายังไม่เคยที่จะโปรโมทเรื่องราวของตัวเองเลย มีแต่ดูคนอื่นเลื่อนฟีดดูคนอื่น วันนี้ถ้าคุณอยากจะขายอะไรได้ ถ้าคุณอยากจะขายอะไรเป็น ขายตัวเองให้ได้ พอคุณขายตัวเองได้แล้วค่ะ ต่อให้คุณจะขายสินค้าอีกเป็นร้อยอย่าง ก็มีคนซื้อคุณค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ใช้ หก ความรู้นี้ใช้ หก เคล็ดลับนี้ เอาไปปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะ เพื่อสร้างเงินเพื่อสร้างยอด เพื่อสร้างองค์กรสร้างทีมงาน ให้ประสบความสำเร็จ คุณสามารถเอาเคล็ดลับนี้ค่ะ ไปต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างทีม ไม่ว่าจะเป็นการขาย ไม่ว่าจะเป็นการที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ คุณเอา หก วิธีคิด หก แนวคิดนี้นะคะ ไปใช้เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณนะคะ แล้วบอกเลยว่า หก วิธีนี้คุณพัฒนาต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เก่งและเป็นมืออาชีพอย่างมากขึ้น และคุณจะรวยติดเทอร์โบได้อย่างเร็วมากๆเลยทีเดียวนะคะ เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ และถ้าท่านไหนค่ะที่รู้สึกว่าโค้ชเหมยพี่อยากจะออกมาอยู่บนโลกออนไลน์นะ แต่ไม่รู้ว่าพี่จะต้องเริ่มต้นแบบไหน พี่จะจับต้นชนปลายไปยังไง พี่จะพูดอะไรดี พี่หาตัวเองไม่เจอ พี่หาตัวตนไม่เจอ แล้วพี่อยากออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และพี่ก็มีสินค้าอยู่ในมือกองเต็มบ้านเลย พี่อยากจะขายสินค้าของพี่ให้ออกไป วันนี้จะทำยังไงดี โค้ชเหมยมีคำตอบให้กับคุณอยู่ในคอร์สเรียนออนไลน์ค่ะ คอร์สเรียนนี้ชื่อว่า ไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือ และถ้าคุณลงคู่กันกับคอร์สรีวิวเป็นเห็นเงินรัวๆ บอกเลยว่าคุณจะสร้างความสำเร็จได้อย่างเร็วมากขึ้น และบอกเลยว่าประสบการณ์ของโค้ชเหมยค่ะ ที่สะสมมาเป็น ยี่สิบ ปีในด้านของการขาย ในด้านของการ present ในด้านของการนำเสนอ สินค้า สามร้อย กว่าชิ้นค่ะ โค้ชเหมยจำได้หมด ingredient มีอะไรพูดได้หมดทุกตัว แผนการตลาดแบบไหนยังไงนะคะนำเสนอแบบไหนโน้มน้าวแบบไหน โค้ชเหมยทำได้หมดทุกเรื่อง เกิดจากการที่สะสมประสบการณ์และลงมือทำอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้ค่ะใครนะคะที่สนใจอยากจะลงเรียนไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือ พาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องให้เป็นมืออาชีพ และการที่คุณค่ะอยากจะขายสินค้า อยากจะรีวิวสินค้า อยากจะรีวิวธุรกิจนะคะ คุณสามารถที่จะลงคู่กันกับวิชารีวิวเป็นเห็นเงินรัวๆนะคะ คุณก็จะได้ทุกเทคนิคเลยนะคะเป็นเคล็ดลับนะคะ เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้คุณค่ะเดินหน้าต่อได้สร้างความสำเร็จได้นะคะสองคอร์สนี้ค่ะ ราคาเต็มนะคะ ราคาเต็มสองคอร์สเลยนะ อันนี้คือขอขอพูดรวมเป็นสองคอร์ส ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่วันนี้ค่ะ ใครที่ลงคู่กัน ใครที่ลงคู่กันนะ ให้ไปเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ให้ไปเลยนะคะ สองคอร์สนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จากราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คุณได้ราคานี้ไปเลยคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ทักไปได้ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท Wassana ไลน์ แอท โค้ช ดอท Wassana มีแอดข้างหน้าและ โค้ช C O A C H ดอท W A S S A N A นะคะโค้ช at coach Wassana คุณทักไปได้เลยนะคะ และแอดมินจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคุณอยู่ที่นั่นนะคะ ท่านไหนที่อยากจะออกมาอยู่หน้ากล้องเป็นมืออาชีพ อยากจะรู้เทคนิครู้วิธีการนำเสนอขายสินค้า แนะนำรีวิวสินค้าของตัวเองค่ะ คุณมาเรียนได้ใน สอง วิชานี้ไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือ และรีวิวเป็นเห็นเงินรัวๆนะคะ ทักไปได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาค่ะ อย่ารอช้านะคะ เพราะว่ายุคนี้โลกตอนนี้ค่ะ เดินหน้าเข้าสู่ยุคออนไลน์อย่างเต็มตัวแล้ว คุณต้องรีบคว้าโอกาสนี้ไว้ให้เร็วก่อนที่คุณค่ะ จะไม่มีที่ยืนบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วเพราะว่าในโลกยุคนี้ค่ะ โลกออฟไลน์มันหมดไปแล้วใช่ไหมคะ มันจบไปแล้วนะทุกคนค่ะ มันแทบจะไม่ฟื้นเลยนะโลกออฟไลน์ แต่คุณสามารถสร้างยอดขายสร้างเงินสร้างรายได้ สร้างฐานลูกค้าใหม่ได้บนโลกออนไลน์นะคะ ตัดสินใจนะคะ ทักไปได้ที่ ไลน์ at coach Wassana นะคะ และคุณก็จะได้คำตอบและคุณก็จะได้เทคนิคได้วิธีการในการลงมือทำนะคะ เอาเคล็ดลับ หก วิธีการนี้ หก วิธีคิดนี้ค่ะ ไปใช้ไปปรับปรุงให้ตัวเองค่ะ ประสบความสำเร็จมากขึ้น ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยกันนะคะ และเรามาพบเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ สำเร็จสำเร็จไปด้วยกันค่ะ